ที อี เอ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นมไทยเดนมาร์กและบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ครับนี่ครับก็ เป็นการถอดมงคลของ เต็งหนึ่งสิทธิ์เจสายรุ้ง
น่าจะเป็นลูกชายของเจ๊สายรุ้งนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของเต็งหนึ่งครับ
ครับ ใครมาบางแสนก็แสนสุขละครับ มาเที่ยวกันเยอะๆครับพี่น้องครับ ทะเลที่ใกล้กรุงเทพจริงๆเอาละครับซ้ายกับขวา คู่นี้เคยชกกันมาสี่ยกแล้ว วันนี้จะจบเกมเร็วหรือเปล่า ต้องมาดูกันแล้วครับ ซ้ายของเต็งหนึ่ง
ถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์เลยนะครับ โอ้แข้งซ้ายครับ
ซ้าย บทเรียนมันมีมามิสเตอร์ป๋องบทเรียนมันมีมาต้องดูครับ อย่าพลาดเด็ดขาดครับบทเรียนมันมีมาแล้วซ้ายอย่างเดียว
โอ้โหสาด
ซ้ายผ่านตลอด
สาดซ้ายไปสี่ห้าแข้งแล้วนะครับ
ก็ใช้อาวุธยาวได้ดีนะ
ครับ
อ่า นี่
โอ้ซ้ายโอ้เตะถวายเจ้าเลยครับ
เออเดี๋ยวฮะ โอ้ย โอ้ย
เตะถวายเจ้าเลยครับ
อันนี้หนักจริงๆดังตั้ม ดังเข้าหูผู้บรรยายฮะนับแปดเลยครับ
โอ้โห
รอดไม่รอดมิสเตอร์ป๋องซ้ายอย่างเดียว
โอ้โหโดโรเดียนครับ
โอ้โหแกไม่บังด้วยฮะเอาเอาเอา เอา
โอ้โดโรเดียนครับวิกฤตเลยนะครับ แหม โอ้แข้งซ้ายครับวันนี้นี่แข้งซ้ายทำงานนะครับเต็งหนึ่งครับชกละเอียดเลยครับ
ซ้ายซ้ายซ้ายล้วนๆซ้ายล้วนๆซ้ายโอ้ย เตะสุย
โอ้โหเฉียว สุยไปนิดเดียวครับ
สุยปลายคาง
เออเฉียวไปนิดเดียวโยกเข้าไปครับเต็งหนึ่งครับ ซ้ายตรงซ้ายตรงครับแหมมีทั้งแข้งมีทั้งหมัดเอาเตะซ้ายหมัดซ้ายโอ้โหโดโรเดียน
เฮ้ย
โอ้โหยังทนอยู่ได้ครับยังทนอยู่ได้
ดูเหมือนไม่เอาดูเหมือนไม่เอาแต่สู้ครับโดโรเดียน โอ้โหจ้องตาเขม็งครับ เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งเลือกครับเลือกแล้วที่ซ้าย เลือกอีกแล้วเลือกแล้วซ้ายขวา
โอ้โหแกมีแผนอะไรในใจครับโดโรเดียนครับ
แกมีแผนแกคิดอยู่ครับยังคิดอยู่ตอนนี้
ผมว่ามันคิดนานไปนะ
โอ้มันออกไม่ทันนะซ้าย
โอ้นี่จะน่วมอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหโดนเยอะครับโดนเยอะครับ เอาละครับเตะจนเมื่อยครับเต็งหนึ่งครับตอนนี้
โอ้ นี่กลับกันนะฮะยกแรกเมื่อครั้งก่อนนี่ของเราโดนนับ ยกนี้เขาโดนนับเอาแล้ว
โอ้จิ้มลำตัวครับมาหลากหลายทิศทางนะครับ มีต่อยล่างต่อยบนครับแล้วก็สาดแข้งซ้ายครับเต็งหนึ่งครับ เหลือศอกครับที่เรายังไม่เห็นครับเอาละครับแข้งซ้าย
เหมือนซ้ายลูกนั้นเหมือนจะไม่ลุกครับหายแล้วโอ้ยยอมครับไม่ไหวฮะรับเยอะจริงๆ แขนนะต้องดูที่แขนครับ เตะไม่สนใจแขนเลยครับ โอ้ต้องเช็คแขนให้ดีมิสเตอร์ป๋องมีโอกาสหักได้นะ
ครับ
เพราะว่าแกรับเต็มๆฮะ
โอ้โหเหลือเชื่อนะครับ แม่หนังคนละม้วนเลยครับ
อื
คือโดโรเดียนนี่ถือว่าเป็น
ม
เป็นนักมวยไทยชาวต่างชาติที่มีความเป็นมวยสูงมากครับ คือไฟที่ ต่อยกับเต็งหนึ่งที่เบตงเนี่ยต้องบอกว่าเบียดไปเบียดมาเลยครับ
ไม่นึกว่าจะจบเร็วแบบนี้ครับนี่แหละครับคืออาวุธมวยไทยคือแข้งซ้ายอาวุธที่ยาวๆแบบนี้อยากให้ทุกคนออกฮะ
โอ้โห ครับ
ออกแล้วมันจะเห็นชัดเห็นชัดเจนดีกว่ายกแรกขึ้นไปต่อยหมัดต่อยหมัดมีโอกาสโดนบวกได้
ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้ออกอาวุธซ้ายยาวซ้ายยาวยิ่งซ้ายยิ่งเข้ายิ่งได้เป้าอ่ะดูฮะดูครับช้า
ดูครับนี่ครับแข้งซ้ายครับโอ้โห
นี่ฮะแขนห้อยเลยฮะ
นี่ครับ
แขนนี่ยกไม่ขึ้นเลยครับโอ้ยนี่ฮะแขนทิ้งแขนไปเลยฮะ
โอ้โห โอ้ตายตายตายครับเจ็บเจ็บเจ็บครับ
โอ้ย
หนักจริงครับหนักจริงครับ
ทะลวง
หนักจริงครับกรรมการพิตลิตต้องเข้ามาเซฟไปก่อนแหละครับ แข้งซ้ายแล้วก็ ไอ้แข้งสุดท้ายนี่ยังยั้งไว้อยู่นะครับ
ฮะดูสิครับนี่ฮะ
โอ้โหนี่ครับ โอ
นี่ฮะพิษสงขอ้งแข้งของคนไทยฮะการเตะการบิดแข้งดูสิครับ
โอ้
คักโพด
ถูกใจถูกใจถูกใจเหลือเกินครับ
โอ้โห โอ้นี่มันบักแตงโม
ไม่ใช่ฮะ
นี่ฮะ
อ่ะคุณเป๊ก คุณเป๊กคุณเดี่ยวครับเชิญครับ
ทวงตำนานเหมือนเดิมกลับมายกแรกอีกแล้ว ฉะนั้นก็ประกาศเลยแล้วกันผู้ชนะของเรา The winner is เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง from Thailand
สายตานี่ก็ดีใจแล้วนะฮะ
ดีใจ
นี่ก็ดีใจสุดๆฮะ
อ๋อยิ้ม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 นิดหน่อย
อันนี้อย่าเรียกว่ายิ้มฮะ
อ๋อ
อันนี้ว่าเพเยอฮะ อย่าเรียกว่ายิ้มครับ
ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับโอ้โหวันนี้เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งครับทำผลงานได้สุดยอดมากๆครับ
ครับผม
แข้งซ้ายหนักหน่วงรุนแรงครับกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีของเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
พักก่อนครับ
ซ้าย ซ้ายผ่านตลอดสุดยอดครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ